สวัสดีครับ เก็บครับ เหมือนเดิม วันนี้เรามาเกี่ยวข้าว นี่คือน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น ซอยเนื้อ พุ้นรถเขาเกี่ยวอยู่ เห็นบ่บุ บ่ได้ออกไป สองนา เกี่ยวพร้อมกัน นาทางพุ้นเขาเจ้าก็เกี่ยวคือกัน แต่ว่าจะเห็นหรือบ่เห็น มันมืดว่ะ เห็นอยู่ดอก เห็นเขาลางๆ เขาอยู่ทางลุ่มพุ้นสามคัน เฮาคันเดียว เฮานาน้อยกว่าเขา ว่าข้าวก็ล้มแน่อยู่ สิได้หลายส่ำปีกาย น้อยกว่าปีกาย จั่งถ่าเบิ่งกันครับ เบิ่งงัวน้อยพี่น้อง งัวน้อยแม่เขาแต่ออกบ่ทันได้ดน ตาฮัก ตาฮัก เข้าไปใกล้ก็บ่ได้ ย้านแม่มันหวง สีขาว แต่ว่าแม่สีส้ม สีแดง ไคแน่ ขาวแดงมุมหัวมันอยู่นี่ สามตัวสี่ตัว ไปเบิ่งรถเกี่ยวเฮาดีกว่า บ่มีหนูมีอันนี้ให้ไล่จับบ่ ได้กินขั่วหนูคือกันอยู่เด้ นี่ก็เกี่ยวใกล้สิแล้วแล้วมั้ง มันล้มมันก็สิเกี่ยวยากแหน่จักหน่อยอยู่พี่น้อง ของซุมเขาเจ้าก็ล้มคือกันล่ะวะ อยากฮู้ว่ามันงาม งามกว่าปีกายอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิได้หลายส่ำปีกายบ่ แต่ว่าปีกายก็จนได้ซื้อข้าวกินพุ้นเด้ล่ะ หาเบิ่งปีนี้ นี่อีกอุ้ม อุ้มแรกครับ ได้อุ้มแรก บ่ฮู้ว่าสิได้จักอุ้ม เป็นรถอุ้ม เอามาเทอุ้มหนึ่ง เดี๋ยวจั่งถามเบิ่งสิได้หลายปานใดมื้อแลงพุ้นล่ะ ได้หนูมาตัวหนึ่งพี่น้อง หนูใหญ่ คือสิได้คั่วกินเที่ยงนี่แหละ กำลังดังไฟ กำลังสิเฮ็ด เฮ็ดแล้วเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีก คันมันบ่ เมมมันบ่เต็มอีก คันเมมเต็มก็ลบยากยาก ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มันตัวน้อยๆ เลย เฮ็ดบุ้มๆ อยู่ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้อง เหลือสองสามไฮ่ เกี่ยวแล้วสองสามไฮ่ เกี่ยวมาแต่เช้าพุ้นล่ะ ได้หมูน้อยมาตัวหนึ่ง นี่
ปีนี้ได้เท่านี้แหละ
นี่เขาขายเนาะ นี่เขาขายได้ส่ำนี้แหละ นี่เขากิน <laughs> เขากิน ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บาย